สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับ เป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สิบเจ็ดในเทศกาลธรรมดานะครับ พ่อก็เริ่มหัวเรื่องแบบนี้นะครับ ผู้มีความเชื่อเท่านั้นจึงได้รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณ คือองค์พระเยซูเจ้าทางศีลมหาสนิท และมีชีวิตอยู่ได้อย่างแท้จริง ตั้งแต่ในโลกนี้จนบรรลุถึงเมืองสวรรค์ เอลีชาเป็นลูกศิษย์ของประกาศกเอลียาโอ้ชื่อเขาคล้ายๆกันนะครับอาจารย์ชื่อเอลียา ลูกศิษย์ชื่อเอลีชา เอลีชาเป็นลูกศิษย์ของประกาศกเอลียา ทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ทำงานรับใช้พระเจ้าในช่วง แปดร้อยห้าสิบสาม ถึง แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติเขาลงตัวเลขละเอียดเลยครับไม่ใช่แบบว่าแปดร้อยปีเก้าร้อยปี แปดร้อยห้าสิบสาม ถึง แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราชนะครับเป็นช่วงที่ทั้งอาจารย์และก็ลูกศิษย์ทำงานอยู่ ตีซะประมาณสี่สิบปีในช่วงนี้นะครับนะ พื้นที่ในการทำงานก็กินเขตแดนทั้งอาณาจักรยูดาห์ทางใต้นะครับทำงานทางอาณาจักรทางใต้บางครั้งก็ขึ้นไปเทศสอนอาณาจักรอิสราเอลทางเหนือ แผ่นดินอิสราเอลแตกเป็นสองส่วนนะครับอาณาจักรเหนือชื่ออาณาจักรอิสราเอลอาณาจักรใต้ชื่ออาณาจักรยูดาห์ เอลีชามีลูกศิษย์ชื่อเอลียามีลูกศิษย์ชื่อเอลีชาและทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ทำงานทั้งสองที่นะครับเทศสอนในอาณาจักรใต้และเดี๋ยวก็ขึ้นไปเทศสอนในอาณาจักรเหนือเขาเทศสอนอยู่ประมาณ แปดร้อยสามสิบปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาในช่วงนั้นนะครับ แปดสาม หนึ่ง แปดห้าสามถึงแปดสี่หนึ่งนะครับก่อนคริสตศักราชก็ตีซะว่าแปดร้อยห้าสิบปีก็ได้นะครับก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมา เอลียาและเอลีชานะครับ เป็นที่นับถืออย่างมากในประวัติศาสตร์ชาติอิสราเอลเพราะในยุคนั้นกษัตริย์แห่งอาณาจักรเหนือไปกราบไหว้พระเท็จเทียมและนำประชากรหันเหจากพระยาเวห์ มีเพียงผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเท่านั้นที่จะต่อต้าน แนวทางปฏิบัติมิชอบนี้ได้ ชาวบ้านจึงถือว่าพระเจ้าทรงส่งท่านเอลียาและเอลีชามาทำให้แผ่นดินอิสราเอลเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ไม่หมองมัว และเป็นประชากรของพระเจ้าอย่างแท้จริง พระคัมภีร์รวบรวมตำนานเรื่องเล่าวีรกรรมของท่านทั้งสองไว้ในพระคัมภีร์หนังสือพงศาวดารและหนังสือพงกษัตริย์นะครับสองเล่มเนี่ยจะเล่าเรื่องเอลียาเอลีชาไว้นะครับ วันนี้เราเลยเอาพงศ์กษัตริย์ฉบับที่สองนะครับเล่าเรื่องของประกาศกมาอ่านเป็นบทอ่านที่หนึ่ง เล่าเรื่องราวการทำเครื่องหมายอัศจรรย์ของประกาศกเอลีชาคราวนี้เป็นเป็นลูกศิษย์แล้วครับเอลีชาทำเครื่องหมายอัศจรรย์ ขณะนั้นท่านเดินทางไปที่เมืองกินกาลนะครับอยู่ทางเหนือ เกิดการกันดารอาหารทั่วแผ่นดิน แต่ก็ยังอุตส่าห์มีผู้ศรัทธาต่อประกาศกเอลีชา ชายคนหนึ่งมาจากเมืองบาอัลชาลีชานำขนมปังยี่สิบก้อนทำจากข้าวบาเลที่เพิ่งเก็บเกี่ยวในปีนั้นและรวงข้าวที่เพิ่งเกี่ยวได้มาให้คนของพระเจ้า จะทำบุญก็ต้องเอาของดีๆข้าวฟ่อนแรกที่เกี่ยวเอามาถวายขนมปังชุดแรกที่ทำจากข้าวที่เพิ่งเกี่ยว เอามาถวายเพราะท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ยี่สิบก้อนโอ้โหนี่ก็ คงจะเยอะเพราะว่าแต่ก่อนข้าวยากหมากแพงนะครับ แต่เอลีชาสั่งให้เขาเอาไปแจก ให้ทุกคนได้กินเออทุกคนในที่นี้หมายถึงลูกศิษย์ที่อยู่ในสำนักของเอลีชาหรืออาจเป็นชาวบ้านที่เอลีชาอาศัยอยู่แถวนั้น ชายคนนั้นร้องตกใจ บอกว่าผมอุตส่าห์เจียดแทบตายเอามาให้ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็มีแค่เนี้ยให้ผมไปเลี้ยงทุกคนผมจะเอามาจากไหนนะครับแต่ปรากฏว่า เขาก็ไปทำตามที่เอลีชาสั่งเมื่อนำไปแจก ก็พอแก่ความต้องการของทุกคน ประโยคจบบทอ่านในวันนี้น่าสนใจนะครับผู้รับใช้จึงจัดอาหารให้ทุกคนทุกคนกินและยังมีเหลืออยู่อีกตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้บอกให้เอาไปแจก แล้วมีเหลือทุกคนกินอิ่มนะครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นความยิ่งใหญ่ของข้อเขียนที่เราต้องจัดไว้เป็นพระคัมภีร์พระวาจาของพระเจ้า แม้เอลีชาจะสั่งให้ทำขนมปังและนำไปแจกแต่ผู้บันทึกพระคัมภีร์เขาบันทึกเรื่องเหล่านี้ไว้ด้วยจิตใจที่ซื่อสัตย์ต่อการดลใจของพระเป็นเจ้าอย่างรู้ตัวตลอดเวลา เขาจึงบันทึกว่าตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ไม่ใช่เอลีชา คนเขียนพระคัมภีร์นี่เขารู้ตลอดเวลาว่าเขากำลังเขียนอะไร สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะพระเป็นเจ้าทรงทำให้เกิดเครื่องหมายอัศจรรย์ ผ่านทางเอลีชา ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ แม้จะผ่านทางท่านเอลีชาก็ตามนะครับเนี้เราก็ได้ความคิดแล้วว่าอ๋อบทอ่านที่หนึ่งเขาเล่าเครื่องหมายอัศจรรย์ที่เอลีชา ทวีขนมปังบอกให้เอาไปแจกแล้วก็พอทุกคนนะครับ ทั้งเอลียาและเอลีชาทำงานประมาณสัก แปดร้อยห้าสิบปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมานะครับแล้วก็เวลานั้นก็เกิดกันดารอาหารนี่เป็นบทเนื้อหาของบทอ่านที่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าประกาศกเอลียาและก็ประกาศกเอลีชาเทศสอนอยู่ทางดินแดนภาคใต้บางครั้งก็ขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับภาคใต้คือแคว้นยูเดียนะครับยูดาห์ ทางเหนือก็คือ อาณาจักรอิสราเอลข้างล่างก็อาณาจักรยูดาห์แล้วบางทีก็ไปทำงานในแคว้นซีเรียนะครับภาษาพระคัมภีร์เรียกแคว้นซีเรียว่าชาวอารัมนะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ เราได้ความคิดของบทอ่านที่หนึ่งแล้วนะครับหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่สอง เล่าเรื่องเอลียาเอลีชา ทวีขนมปังแต่จบว่าตามที่พระเจ้าทรงสั่งแปลว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ ในเรื่องนี้นะครับเราจะนำไปสู่บทพระวรสารของพระเยซูเจ้าอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
พระเจ้าทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์เป็นคำหลักนะครับของบทอ่านในวันนี้ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ดังที่พระเยซูเจ้าทรงเทศสอน แต่ก็ห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่เรื่องสุขภาพ เรื่องปากเรื่องท้องของเราด้วย ในขณะที่พระเยซูเจ้าออกไปเทศ บำรุงเลี้ยงฝ่ายจิตใจแต่สนใจเรื่องปากเรื่องท้อง คุณพ่อมิชชันนารีขึ้นไปเทศบนดอยไปอยู่กับชาวเขาทำพิธีมิสซาพอพิธีมิสซาจบแล้วคุณพ่อก็เดินไปตามหมู่บ้านแล้วก็เห็นเด็กต้อง แบกกระบอกน้ำไปที่ลำห้วยไปตัก เอาใส่บามาสองกระบอกมาเทใส่ตุ่มแล้วก็ลงไปตักอีกสองกระบอกมาเทใส่ตุ่ม ก็ลงไปกี่เที่ยวไปที่ลำห้วยกว่าจะเต็มตุ่ม คุณพ่อก็มายืนดู คุณพ่อก็เริ่ม เรียรายเงินแล้วก็สร้างแทงน้ำ บนที่สูงแล้วก็ต่อท่อไปยังครอบครัวทุกครอบครัว แล้วก็มีท่อไปยังลำธาร มีเครื่องปั่นน้ำสูบน้ำจากลำธารขึ้นมาเก็บบน ถังน้ำแล้วก็ มีก๊อกต่อไปอย่างบ้าน คุณพ่อทำมิสซาให้สัตบุรุษได้รับศีลมหาสนิทหล่อเลี้ยงจิตใจแต่คุณพ่อก็สนใจเรื่องปากเรื่องท้องเขาลำบาก นั้นพระเยซูเจ้าทรงให้แบบฉบับไว้แล้วนะครับพระเจ้าทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ ดังที่พระเยซูเจ้าทรงเทศสอน แต่ก็ห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่เรื่องสุขภาพความเป็นอยู่เรื่องปากเรื่องท้องของเราด้วย บทพระวรสารนักบุญยอห์นในวันนี้เล่าว่าประชาชนติดตามพระเยซูเจ้า ทรงลงเรือข้ามทะเลสาบไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะพวกเขาเห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ที่ทรงกระทำรักษาผู้ป่วยให้หาย นี่เป็นเรื่องสุขภาพความเป็นอยู่อย่างแท้จริงนะครับอาทิตย์ที่แล้วพระเยซูเจ้าลงเรือกับลูกศิษย์อ้อยอิง พอไปถึงฝั่งโน้นผู้คนก็เดินมารอแล้ว เขามารอเหมือนแกะไม่มีคนเลี้ยง แล้วยังมารอเพราะว่า พระเยซูเจ้ารักษาคนป่วยให้หาย บางทีพระเยซูเจ้าก็ห่วงใยเรื่องสุขภาพแต่วันนี้กำลังจะห่วงใยเรื่องปากเรื่องท้องนะครับเขาบอกว่าน่าสังเกตว่า พอเห็นสัตบุรุษพระองค์เทศสอนเสร็จก็สงสารเขาหิวก่อนจะทวีขนมปังเลี้ยงคน ห้าพัน คน นับเฉพาะผู้ชายโอ้โหในวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับไม่นับผู้หญิงกับเด็กนับผู้ชายได้ ห้าพัน คน ทำไมนักบุญยอห์นจึงต้องเขียนอย่างละเอียดว่าพระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาประทับที่นั่นพร้อมกับบรรดาศิษย์ขณะนั้นใกล้จะถึงวันฉลองปัสกาของชาวยิว การฉลองปัสกาของชาวยิวกำลังจะถูกให้ความหมายใหม่ การฆ่าแกะเพื่อรับประทานในวันฉลองปัสกากำลังจะกลับกลายเป็นพระเยซูเจ้าลูกแกะพระเจ้าทรงถูกฆ่า เป็นพีชีวิตและให้เรารับประทาน แต่รับประทานทางศีลมหาสนิทปังบริสุทธิ์ที่กลับกลายเป็นพระกายและพระโลหิตของพระองค์โอ้ความหมายมันซ้อนกันอยู่ลึกนะครับ และบุญยอนจะเล่าเรื่องการทวีขนมปังเลี้ยงผู้คน ก็ เล่าว่าพระเยซูเจ้าทรงเสด็จขึ้นไปบนภูเขา นะครับเสด็จขึ้นไปบนภูเขาแล้วเวลานั้นเนี่ยมันมันใกล้จะถึงวันฉลองปัสกา ต่อไปนี้ปัสกาเราไม่ต้องไปฆ่าแกะแล้วพระเยซูเจ้าทรงเป็นลูกแกะพระเจ้า ไถ่บาปมนุษย์แต่ว่าลูกแกะพระเจ้าตัวนี้ จะ ลบล้างบาปของมนุษย์ตลอดไปโดยทางคุณพ่อเสกแผ่นปังเป็นศีลมหาสนิทเลี้ยงอาหารเป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณเรา การฆ่าแกะเพื่อรับประทานในวันฉลองปัสกากำลังจะกลับกลายเป็นพระเยซูเจ้าลูกแกะพระเจ้าทรงถูกฆ่า พีชีวิตให้เรารับประทาน รับประทานทางไหน ทางศีลมหาสนิทปังบริสุทธิ์ที่กลับกลายเป็นพระกายและพระโลหิตของพระองค์ การทวีขนมปังในวันนี้จึงเป็นการห่วงใยเรื่องปากเรื่องท้องแล้วยังบ่งถึงอาหารฝ่ายวิญญาณที่จะมีมาในอนาคตด้วย ทวีขนมปังก็ทวีไปแต่ทำไมนักบุญยอห์นต้องเขียนบอกว่าเวลานั้นเป็นเทศกาลปัสกา นะนะครับปัสกาก็คือการที่พระเยซูเจ้าจะเปลี่ยนความหมายลูกแกะพระองค์จะเป็นลูกแกะ นอกจากพระเยซูเจ้าจะไถ่บาปเราแล้วพระองค์ยัง ให้ชีวิตพระองค์เป็นเป็นปังเลี้ยงวิญญาณเรานะครับ เราอดคิดไม่ได้ว่าพระสงฆ์เมื่อส่งศีลมหาสนิทให้แก่สัตบุรุษแล้ว ก็ยังมีแผ่นปังเหลือ นั่นคือองค์พระเยซูเจ้าท่านรวบรวมไว้ในพระอบศีลและนำไปประดิษฐานณตู้ศีล มีตะเกียงไฟจุดลุกอยู่ พระเยซูเจ้าได้ทรงให้อัครสาวกทำก่อนแล้ว เวลาพ่อส่งศีลมหาสนิทในพิธีมิสซา มีแผ่นปังเหลือเราทิ้งไม่ได้เป็นพระเยซูเจ้า เชิญไปไว้ในตู้ศีลมหาสนิท แล้วก็มีตะเกียงตู้ศีลจุดอยู่ ว่านี่คือพระเยซูเจ้าเตือนใจ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พระเยซูเจ้าทรงทำก่อนแล้วเพราะพอพระเยซูเจ้าทวีขนมปังให้ลูกศิษย์เอาไปแจกทุกคนกินจนอิ่มพระเยซูเจ้าตรัสต่อไปว่า จงเก็บเศษขนมปังที่เหลืออย่าให้สิ่งใดสูญไปเปล่าๆแม้ขณะนั้นปังที่บรรดาอัครสาวกเก็บเศษที่เหลือจะยังไม่ใช่ศีลมหาสนิทก็ตาม เพราะพระเจ้า ยังทรงประทับอยู่พวกเขาอยู่กับพวกเขาตอนนั้นพระเยซูเจ้ายังไม่ได้ ตั้งศีลมหาสนิทเพราะพระองค์ยังอยู่กับเขานะครับนี่ขนาด ขนมปังเหล่านั้นไม่ใช่ศีลมหาสนิทไม่ใช่พระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้ายังทรงสั่งให้ไปเก็บ อย่าให้สิ่งใดสูญไปเปล่าๆแม้ขณะนั้นปังที่บรรดาอัครสาวกเก็บเศษที่เหลือจะยังไม่ใช่ศีลมหาสนิทก็ตามเพราะพระองค์เพราะองค์พระเจ้า ยังทรงประทับอยู่กับพวกเขา ยังไม่ทรงจากพวกเขาไปสวรรค์ ผู้ที่มีความเชื่อเท่านั้นจึงได้รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณคือองค์พระเยซูเจ้า ทางศีลมหาสนิทตั้งแต่ยังอยู่ในโลกนี้ แล้วจึงออกไปทำงานมีชีวิตอาศัยพระเยซูเจ้าในวิญญาณทำมาหากินฝ่ายร่างกายผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ทุกวัน ฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงตั้งศีลมหาสนิท ห่วงใยชีวิตเราเรื่องปากเรื่องท้องก็ช่วยเราแต่ก็ยังให้ชีวิตของพระองค์เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณของเรา เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
พระเยซูเจ้าเทศสอนแล้วห่วงใยเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้สัญลักษณ์ว่าพระเยซูเจ้าหล่อเลี้ยงวิญญาณเราก็คือให้พระองค์เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณเราในขณะที่ ประทานพระพรช่วยให้เรามีกินสามมื้อ แต่ก็ยังห่วงใยเรื่องวิญญาณครับ ผู้มีความเชื่อเท่านั้นจึงได้รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณ คือองค์พระเยซูเจ้าทางศีลมหาสนิทตั้งแต่ยังอยู่ในโลกนี้ แล้วจึงออกไปทำงานมีชีวิตอาศัยพระเยซูเจ้าในวิญญาณ ทำมาหากินฝ่ายร่างกาย ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ทุกวัน นักบุญเทเรซาแห่งกัลกัตตาเมื่อคณะของท่านมีชื่อเสียงนะครับเป็นที่รู้จักแล้วก็มักจะได้รับเชิญจากพระสังฆราชในหลายสังฆมณฑล ให้ไปเปิดบ้านทำงานกับคนยากจนประเทศไทยเราก็มีนะครับ ซิสเตอร์ คณะ มิชชันนารีเมตตาธรรมนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Missionary of Charity นะครับคนไทยก็เรียกว่าซิสเตอร์คณะแม่ชีเทเรซากัลกัตตานะครับทำงานอยู่ที่หนองบัวลำพูนานแล้วก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำงานที่กรุงเทพนะครับ หลังวัดกะละวานะครับแจกอาหารคนเร่ร่อนไปเยี่ยมคนไร้บ้าน ซิสเตอร์ก็ทำงานเหล่านี้ เพราะพอมีชื่อเสียงสังฆราชก็จะไปเชิญท่านมา ทำงานในพื้นที่ ก็ต้องสร้างบ้านให้นะครับเปิดบ้านบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านที่ไม่หรูหราแต่ให้คนป่วยคนเจ็บมาให้คนไม่มีข้าวกินมาชุมนุมกันได้นะครับ พอ ทำงานกับคนยากจนเด็กกำพร้าได้ผู้ป่วยพระสังฆราชก็มักจะถามว่าเมื่อมีบ้านดูแลคนเจ็บแล้วอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม พวกซิสเตอร์ก็จะตอบว่าไม่ต้องการอะไรแล้วขอเพียงให้มีห้อง เหมือนวัดน้อยเพื่อจะตั้งศีลมหาสนิท ครับ และมีพระเยซูเจ้าประทับอยู่ที่นั่นเพื่อให้ซิสเตอร์แต่ละคนได้เฝ้าศีล เฝ้าศีลในที่นี้หมายถึงเข้าเฝ้า เข้าเฝ้าพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ได้เฝ้าศีลนะครับ แล้วก็ วันหนึ่งซิสเตอร์จะต้องเฝ้าศีลคนละสองชั่วโมงโอ้โห เราเราเข้าไปเฝ้าศีลห้านาทีสิบนาทีเราก็เบื่อแต่ซิสเตอร์คนละสองชั่วโมงต่อวัน ทำต่อเนื่องกันไม่ได้เดี๋ยวมีธุระก็ลุกไปทำธุระแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่แล้วเวลารวมๆกันแล้วในวันหนึ่งต้องให้ได้สองชั่วโมง ครับอาจจะไปทำงานแล้วกลับเข้ามาไปทำงานแล้วกลับมา เพราะฉะนั้นทำต่อเนื่องไม่ได้ ก็ออกไปทำงานก่อน แล้วพอมีเวลาก็แวะเข้ามาเฝ้าศีลมหาสนิท รวมเวลาแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งประมาณคนละสองชั่วโมง เพราะด้วยการเฝ้าศีลมหาสนิทนี้เท่านั้น เป็นพลังให้พวกซิสเตอร์สามารถออกไปทำงานกับผู้เจ็บป่วย คนยากจน และเด็กกำพร้าเหล่านั้นได้ และถ้าเป็นไปได้จะมีคุณพ่อถวายพิธีมิสซาให้แก่บ้านนั้นทุกเช้า ก็จะยิ่งดีมากๆเพราะซิสเตอร์ทุกคนจะได้รับพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทเป็นอาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณและร่างกาย ให้มีกำลังรับใช้พระเจ้าและเพื่อนพี่น้องได้ทุกวัน ผู้มีความเชื่อเท่านั้นจึงได้รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณคือองค์พระเยซูเจ้า ทางศีลมหาสนิท และมีชีวิตอยู่ได้อย่างแท้จริง ตั้งแต่โลกนี้ จนบรรลุถึงเมืองสวรรค์ อันนี้เราจะมาพิจารณาบทอ่านที่สองกันนะครับ และบุญเปาโลเขียนจดหมายถึงชาวเอเฟซัสนะครับอ่านต่อเนื่องมา สองอาทิตย์แล้วนะครับ เมื่อบุญเปาโลถูกจองจำอาจเป็นได้ว่ากำลังจะถูกประหารชีวิต การเขียนจดหมายไปถึงกลุ่มคริสตชนจึงเปรียบได้กับการสั่งเสีย จดหมายฉบับนี้เขาเขาเดาว่านักบุญเปาโลอาจจะเขียนขณะถูกจองจำไปถึงชาวเอเฟซัสนะครับ กำลังรอประหารชีวิตเพราะฉะนั้นจดหมายเหล่านี้เหมือนการสั่งเสีย หากเราจะตักเตือนคริสตชนครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะตาย เราควรจะเตือนคริสตชนเรื่องอะไรดี นะครับ และบุญเปาโลจะสิ้นชีวิตถูกเขาจับไปประหารชีวิตเป็นมรณะสักขียืนยันความเชื่อ จดหมายที่เราเขียนก็เหมือนจดหมายสั่งเสียแล้วเราเป็นคนสอนเขาให้เป็นคริสตัง เราโปรดศีลละบาปให้เขาเป็นคริสตัง เราจะจากโลกนี้ไปเราเขียนจดหมายไปหาเขาเราจะสั่งเสียเรื่องอะไร จงถ่อมตนอยู่เสมอ จงมีความอ่อนโยน ภาคเพียรต่อกันด้วยความรัก พยายามรักษาเอกภาพด้วยพระจิตเจ้า ด้วยสายสัมพันธ์แห่งสันติ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ก็โดยสายสัมพันธ์แห่งสันติ จงเป็นคนร้อนรนในความรัก แต่อย่ารุนแรงในการโต้เถียงแบ่งแยก ถ้าเลือกได้ต้องเลือกหนทางแห่งสันติก่อน อาศัยศีลมหาสนิทที่เราแม้มีหลายคน เราได้รับปังก้อนเดียวกัน เราจึงสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ และด้วยบุญเปาโลก็พูดต่อไปสั่งเสียบอกว่า มีกายเดียวและจิตเดียว ดังที่พระเจ้าทรงเรียกท่านให้มีความหวังประการเดียว มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ความเชื่อหนึ่งเดียว ศีลล้างบาปหนึ่งเดียว พระเจ้าหนึ่งเดียว ผู้ทรงเป็นบิดาของทุกคน ถ้าเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ก็เพราะเราอยู่ในพระเยซูเจ้าด้วยกัน เราอยู่ในพระเยซูเจ้าได้ ก็เพราะพระองค์ประทานพระองค์ในศีลมหาสนิท ให้เราไปรับปังก้อนเดียวกันที่เรารับประทานเข้าไป รวมเราให้เป็นหนึ่งเดียวกันไว้ เราจึงสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะเรามี มีความเข้าไปรับปังก้อนเดียวกันคือองค์พระเยซูเจ้า หนึ่งเดียวเป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณเรา สวัสดีครับ